ความสุขฉบับพกพาโดยนิ้วกลมสลาวุธเฮงสวัสดิ์ในตอนที่ 33 เรื่อง ความรักในชีวิต นิ้วกลมบอกไว้ว่า 1. มองเห็นความหวังเสมอ ในช่วงหม่น ยังเห็นว่าฟ้าจะเปิดในวันถัดไป 2. มองเห็นความงามของชีวิต ชื่นชมความสวยงามของทุกสิ่ง สัตว์ และคนรอบตัว 3. มองเห็นบทเรียนดีๆแม้เกิดเรื่องร้ายก็สามารถสรุปบทเรียนมาพัฒนา 4. มองเห็นความรัก ไม่มองข้ามความปรารถนาดีซึ่งบางคนมอบให้ 5. มองเห็นมิตรภาพ ยังมีคนหัวเราะร้องไห้ข้างเรานับว่าดีแล้ว 6. มองเห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ สายรุ้ง ลายของใบไม้ เปลือกหอย ก้อนเมฆ และอื่นๆ 7. มองเห็นการเติบโตของตัวเอง เราแข็งแกร่งขึ้นกับเรื่องเก่า รับมือปัญหาได้ดีขึ้น 8. มองเห็นด้านดีงามในตัวเพื่อนมนุษย์ ชื่นชมสิ่งดีๆที่ผู้คนรอบตัวหยิบยื่นให้กัน 9. มองเห็นความสนุกในการได้สร้างสรรค์ สร้างบางสิ่งด้วยใจ โดยไม่สมบูรณ์แบบ 10. มองเห็นความสิ้นสุดของชีวิต เรามีเวลาไม่มาก ระหว่างยังสามารถลงมือทำ เดินทางไป บอกรัก บอกขอบคุณ ให้อภัย ยิ้ม และหัวเราะ เป็นเรื่องราวดีๆของคนอื่นได้ ก็ควรใช้ชีวิตทำสิ่งเหล่านั้น นี่คือบางส่วนจากหนังสือความสุขฉบับพกพาโดยนิ้วกลมสลาวุธเฮงสวัสดิ์นะครับ EP หน้าจะพูดถึงเรื่องอะไร รอติดตามรับฟังครับในข้าวโอ๊ต podcast สวัสดีครับ